สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยที่ใครหลายคนตามหา เอส ยู วี คุณภาพกับ BMW x หนึ่ง S Drive สิบแปด ไอ ปี สองพันสิบสาม วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลครับ คันนี้สีขาวสวยใสกับราคาที่ต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้ว ในตลาดขายกันอยู่ ห้าแสน กว่าๆนะครับ วันนี้จัดไปในราคาสุดคุ้ม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวกแวตไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียว ขับกลับบ้านครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาท ด่วนเลยนะครับ คันนี้ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ออปชั่นต่างๆครบครัน ประวัติไม่เคยติดแก๊สครับ ขับขี่ปลอดภัยเอกสารครบสมบูรณ์แบบ สวยลงตัว ขับไปไหนก็หรูหรา มีระดับสไตล์รถยุโรปครับ เอ็กซ์ วัน ถือว่าเป็นยอดนิยมเลยกับ เอส ยู วี ขนาดย่อม สวยมากครับคันนี้แม็กยังเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราใครสนใจด่วนครับ ขอคุณพร้อม โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ